สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่างนอนน้อยนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูการล้างแอร์ยี่ห้อ Daikin Inverter นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นแอร์รุ่นเก่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารหัสอะไรปีพศอะไรแล้วก็ถอดอะไรได้บ้างนะคะ Daikin Inverter ตัวนี้เป็นรหัส FTKM12NV2S นะคะ
ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2016 นะครับ ตัวนี้ เขาจะถอดรางน้ำไม่ได้ เป็นโครงปั๊ม มาพร้อมกับโครงแผงหลังเลย ก็ การถอดก็คือเราต้องสไลด์ออกด้านข้างนะครับ เขาจะมี ตัวยึดมอเตอร์ครับ เป็นหัวแฉก อยู่ฝั่งนี้ จุดเด่นที่เห็นนะครับของตรงนี้ก็คือ ตัวกรงกระรอกนะเขาจะมีรอยหยักนะฮะตัวนี้ช่วยในการลดเสียงเวลาครีบที่หมุนนะฮะ หมุน จะทำให้เสียงมันเบาลงนะฮะ การล้างแล้วคือเราก็คือต้องยกแผงล้างแบบนี้นะครับเพราะว่าชิ้นส่วนชิ้นนี้จะถอดไม่ได้ แต่ว่าถัดจากปี 2016 ขึ้นมาก็จะเป็นโมเดลใหม่แล้ว ก็จะ ถอดรางน้ำได้นะครับ ก็จะล้างได้สะดวกขึ้นฮะเพราะว่าไม่มี
อะไรมากั้น
ใช่ สามารถล้างด้านในได้ด้วย
นี่นะคะเป็น รหัสตัวรุ่นโมเดลนะคะ FTKM12NV2S นะคะ Daikin Inverter รุ่นปี 2016 เป็นรุ่นที่ถอดรางน้ำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถยกล้างแผงแล้วก็ถอดโบ แล้วก็ถอดแผ่นกิ้วทิศทางลมออกได้นะคะ
เสร็จแล้วเรามาประกอบกันครับ อย่าลืม ทาจระบีนะฮะ พอเวลาเราถอดมาแล้วเราล้างน้ำมันจะ ล้างจระบีออกเราต้องทาเข้าเหมือนเดิมป้องกันการเกิดสนิมนะครับแล้วก็ ครั้งถัดไปแล้วก็สามารถที่จะถอดได้เหมือนเดิมนะฮะ การใส่แล้วก็เหมือนเดิมฮะยกแผงขึ้น โอเคเรียบร้อย ทดสอบหมุนนะ ก็สำหรับตัว Daikin ปี 2016 นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ เขาจะเป็นรางที่เป็นแบบปั๊มมาพร้อมโครงนะฮะรางน้ำเขาจะถอดไม่ได้ แต่ว่าก็ยังสามารถถอดกรงกระรอกได้นะครับ ส่วนความพิเศษของกรงกระรอกรุ่นนี้ก็คือเขาจะมี ฟันเฟืองที่กรงกระรอกเพื่อลดเสียงเวลาแบบ หมุนนะฮะเสียงจะเบามากรุ่นนี้ แล้วก็ ข้อควรระวัง ก็จะมีเรื่องของตัวการถอดตัวนี้ฮะแผ่นกิวนะฮะก็ระวังการแตกหักของแผ่นล็อก ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับช่างว่าจะประเมินได้ว่าจะถอดไม่ถอด เพราะว่าหากแอร์สภาพที่มีอายุเก่ามากๆก็ไม่ควรจะถอดนะฮะ เพราะงั้นของแอร์ลูกค้าจะเสียหายได้นะฮะ
อืม
ก็โอเคนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับรุ่นนี้ ส่วนมีรุ่นอื่นที่ ไปล้างแล้วเจอมาเดี๋ยวก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
อืม
ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ